ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลิวเจียหลิงกำลังขับรถคนเดียวบนถนนในย่านมองก๊อกช่วงยามรุ่ง เธอกำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านของเพื่อนสนิท นักแสดงหนุ่มเหมียวเฉียวเหวย หรือไมเคิลมิล เพื่อรับไปเที่ยวพักผ่อนหลังถ่ายทำเรื่อง Days of Being Wild ทันใดนั้น รถของหลิวเจียหลิงกลับถูกขวางโดยรถตู้ปริศนา สี่ชายฉกรรจ์สวมเสื้อโค้ทดำรีบลงจากรถก่อนลักพาตัวไปก่อเหตุ ที่กลายเป็นฝันร้ายของนางเอกดาวรุ่งไปตลอดกาล สองเดือนก่อนหน้านี้ หลิวเจียหลิงได้รับข้อเสนอให้รับบทนำในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่มีพวกแก๊งมาเฟียข้องเกี่ยว เธอปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่สำหรับพวกมัน การปฏิเสธคือการท้าทายอำนาจ พวกมันพาเธอไปยังโกดังร้างที่มืดสนิท ห่างจากถนนหลักไม่ไกล หลิวเจียหลิงถูกโยนลงพื้นคอนกรีตเย็นยะเยือก หัวใจเธอเต้นรัวราวกับกลองศึก ดวงตาที่มองไม่เห็นจากผ้าผูกตายิ่งทำให้เธอตื่นกลัว ที่นั่นในความมืด เสียงกดชัตเตอร์แต่ละครั้งสั่นสะเทือนหัวใจน้อยๆของหญิงสาววัยเพียง ยี่สิบห้า จนยับเยิน ภาพของเธอในสภาพไร้อาภรณ์ถูกบันทึกไว้เพื่อข่มขู่ ใบหน้ายังชุ่มน้ำตาและความหวาดกลัว แม้ไม่มีเหตุการณ์ล่วงเกิน แต่ความอัปยศนี้รุนแรงพอที่จะทำลายชีวิตของใครลงก็ได้